ต่อไปครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างลายเซ็นนะครับ สำหรับในการใช้งาน ในส่วนของตัวโปรแกรม Acrobat นะครับ ก็ก่อนอื่นนะนะครับ ให้เราเปิดตัวโปรแกรม Acrobat Version Reader ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้งานในส่วนของตัว ลายเซ็นนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับให้เรา ทำการเปิดตัวไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ นะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะครับไฟล์อะไรก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้งาน สำหรับ เอกสาร สร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามผมก็ได้นะนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการสร้างเอกสาร เปล่าเพื่อเอาไปใช้กับตัวไฟล์ ที่เป็นเอกสาร พี ดี เอฟ นะครับเนื่องจากว่าเวอร์ชัน Reader เนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะ create ตัวเอกสารนะครับเปล่าๆขึ้นมาใช้งานได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ ทำการสร้างขึ้นมาเนาะนะครับก็ไปที่โปรแกรม Word นะครับให้เราเปิด Word ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดทุกท่านตั้งอยู่ที่หน้าจอนี้นะก็ไปเลือกที่ไฟล์แล้วก็เลือก New นะครับ แล้วก็เลือกเอกสารใหม่ขึ้นมาได้เลยนะนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทันขั้นตอนนี้นะนะครับ ถ้าถ้ากดคีย์ลัด ถ้าเราอยู่หน้าจอที่เป็นรูปลายเซ็นนะครับให้เรากด Ctrl N ก็ได้นะ ครับก็จะเป็น Create New นะครับสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมา พอเราสร้างเอกสารใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็เลือกนะครับ เอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ตั้งชื่อว่าเป็นการใช้ลายมืออิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับการใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ใช้ลายเซ็น สั้นๆเป็นแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็เลือกนามสกุลนะครับเป็น พี ดี เอฟ แบบนี้ ครับ แล้วก็เลือกจัดเก็บนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ กดเซฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรากดเซฟปุ๊บมันก็จะเปิดเข้ามาที่ตัว โปรแกรม Acrobat Version Reader เองโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ใครไม่ทันมีไหม ครับ
ครับ
หลักๆเราใช้งานตัว Acrobat Reader เราติดตั้งโปรแกรม Acrobat Reader ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการ สร้างและใช้งานนะครับ โดย step ในการใช้งานเนี่ยนะครับจะมี tool ที่ชื่อว่า Certificate นะครับ เวลาเราเปิด ตัวโปรแกรม Acrobat เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก็ให้เรา เข้าไปที่ เมนูคำสั่งที่ชื่อว่า Tool นะครับ ผมเปิดตามตัวอย่างให้ดูนะเข้าไปที่ Tool นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมอ่ะโอเคพอเข้าไปที่ Tool เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะสังเกตในส่วนของคำสั่งจะมีชื่อคำว่า Certificate นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เรากด Open ได้เลยนะนะครับ เอ่อ พอเรากด Open เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้สังเกตส่วนของ Tool ด้านบนนะครับ มันจะมีเมนูคำสั่ง นะครับที่ใช้งาน นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Digital Design เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ คลิกที่เมนูคำสั่งนี้นะครับ พอเราคลิกที่เมนูคำสั่งนี้เรียบร้อยนะครับจะสังเกตตัว pointer มันจะเป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายบวกนะครับ สำหรับการใช้งานเนี่ยนะครับ เราจะต้องคลิกเมาส์นะครับ ด้านซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก นะครับ ในพื้นที่ที่เราต้องการจะให้ตัว ลายเซ็นดิจิตอลปรากฏนะครับ ก็ลากแล้วก็ปล่อย นะครับ พอเราลากปล่อยเสร็จปุ๊บจะทำการ ตัว Acrobat Reader เนี่ยมันจะมี pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกตัว Digital ไอ ดี นะครับถ้าเกิดท่านที่ทำการติดตั้งตาม step ที่ผมอธิบายแต่ตอนต้นนะครับ ก็จะเห็นตัว Digital Signature ในส่วนของตัว Certificate User ไอ ดี นะครับ หรือว่า Digital ไอ ดี นะครับปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะมีหลายอัน นะครับ อาจจะเคยติดตั้ง Certificate ตัวอื่นในเครื่องนะครับมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะขึ้น list มาเลยนะครับ แต่ว่าเวลาตอนที่เราจะเลือกใช้งานให้เราดู ตัว Certificate ที่เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ แล้วก็ตามด้วย Digital ไอ ดี นะครับ ที่สำคัญก็คือตรงนี้ Issue by ครับ Naresuan University Certificate Authority นะครับ แล้วก็จะบอกถึงว่า expire date เมื่อไหร่นะนะครับ ก็จะบอกว่า license เนี้ยนะครับจะหมดอายุอีกทีก็ วัน นี้ของปีหน้าก็คือเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดเนาะนะครับ พอเราดาวน์โหลดปุ๊บมันก็เวลาตอนติดตั้งเนี่ยมันก็จะนับจากวันที่เราทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นับไปหนึ่งปี นะครับ ทีนี้สำหรับบางท่าน ที่เคยดาวน์โหลดก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดใหม่ นะครับ ตัว Digital ไอ ดี เดิมเนี่ยมันก็จะหลุดนะครับก็หมายความว่าเราสามารถใช้งานตัวใหม่แทนที่ได้เลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเครื่องอื่นที่เคยติดตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปติดตั้งตัว cert ใหม่นี้ด้วยนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญเนาะก็คือถ้าในกรณีอย่างเช่น บางครั้งเนี่ยเราเปลี่ยนเครื่องย้ายเครื่องนะครับ หรือเราติดตั้งใหม่เราจำ password ไม่ได้นะครับ ก็ให้เข้าไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดใหม่ก็คือเริ่ม step ในการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือถ้าในกรณีที่มันหมดอายุเนี่ยก็ทำการติดตั้ง cert ในขั้นตอนที่ ห้าเมื่อกี้ที่ผมแนะนำเนาะขั้นตอนขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับแนะนำเนาะนะครับ ก็คือการติดตั้งตัว Digital ไอ ดี นะครับ ก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะ step ต่อไปก็คือเวลาเราจะใช้งานนะครับ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม continue นะครับ พอเราเลือก cert เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกคลิกที่ปุ่ม continue เวลาหมดอายุแล้วจะต่อยังไงก็ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ก็คือเราก็เข้าไปดาวน์โหลดใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมย้อน step ให้ดูนะ นะครับ ถ้ากรณีที่เราใช้งานไปหนึ่งปีแล้วตัว cert หมดอายุนะครับ เราจะทำขั้นตอนใหม่ก็คือเราเข้าไปที่ตัว เว็บไซต์นะครับที่ชื่อ cert นะครับ หรือขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับ ก็คือการขอใบรับรองใหม่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ cert แล้วก็ login นะครับ เข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ตั้ง password นะครับ ถ้ากรณีที่หมดอายุนะครับ หรือเราจำ password ไม่ได้เวลาเราติดตั้งเครื่องใหม่นะครับ ก็ให้มาขอใหม่เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถที่จะไปดู password ในระบบได้นะครับ ก็คือท่านจะต้องเข้าไปดาวน์โหลด ก็คือเริ่ม step ใหม่เท่านั้นนะพอเรา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยครับ ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือขั้นตอนที่สี่ นะครับ ก็คือจะเป็นการติดตั้ง cert ก็คือติดตั้งขั้นตอนนี้ใหม่ ก็คือทำแค่สอง step นะครับ ถ้ากรณีที่มันหมดอายุนะ ก็ไปติดตั้งตัว cert นะครับ ก็คือ user certificate นะครับ ก็คือ install พี เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ เลือก next นะครับ แล้วก็ run ไปตามค่า default นะครับ เสร็จแล้วในการตั้งค่า password นะครับ ท่านก็กรอกตัว password ที่เพิ่งทำการดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกคลิกตามตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็ปิดได้เลยนะครับ อันนี้กรณีที่หมดอายุแล้วเราดาวน์โหลดติดตั้งใช้งานนะฮะ เวลาใช้งานเนี่ยก็คือหนึ่งปีมันก็จะหมดอายุนะครับ ก็เพื่อเป็นการ verify ในเรื่องของการใช้งาน ในส่วนของตัว ลายเซ็นด้วยนะครับ ทีนี้ มาที่หน้าจอ การสร้างลายเซ็นต่อนะครับ เวลาเราเลือก จากตัว Digital ไอ ดี แล้วกด Continue เนี่ยนะครับ หน้าแรกที่เราจะเจอก็คือจะเจอในส่วนของตัว Standard Text ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้ กรณีที่เราจะใช้ที่เป็นข้อความอย่างเดียวเนี่ยได้ไหมก็ใช้งานได้เนาะนะครับ อย่างตามนิยามเนาะในส่วนของลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หมายความว่าอะไรนะครับ อักษรอักขระนะครับ เสียงนะครับ รูปภาพนะครับ ที่สามารถยืนยัน ตัวตนของคนที่ทำธุรกรรมนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ทั้งหมดเนาะอย่างกรณีที่เราเห็นเป็น อาจจะเป็นข้อความที่เป็นพิมพ์แบบยกตัวอย่างเช่นใบเสร็จ ครับใบเสร็จที่เราได้รับที่เป็นใบเสร็จดิจิตอลเนี่ยนะครับ หรือบัตรเครดิตทั้งหลายเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราได้ก็จะเป็น เป็นข้อความเนาะนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูองค์ประกอบโดยรวมนะ ตัวอย่างนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าจอนี้เนี่ยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราสร้างลายเซ็นไว้อยู่แล้วเนี่ยก็จะมี list menu นะครับ ในส่วนของ appearance นะครับให้เราเลือกนะครับ แล้วมันจะจำค่าล่าสุดที่เราใช้งานลายเซ็นนะครับ ที่เราใช้ล่าสุดไว้เสมอนะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มที่ชื่อว่า lock document after signing นะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ในในกรณีที่เราจะเลือกใช้ lock document after signing นะครับ จะเหมาะกับกรณีที่เราใช้กับเอกสารส่วนตัวที่สำคัญเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เป็นการส่งเอกสารแบบฟอร์มนะครับ หรือรายงานทั้งหลายเนี่ยในในส่วนของการทำงานนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ล็อกนะ เพราะว่าถ้าเกิดล็อกปุ๊บเนี่ยคนอื่นที่เปิดเอกสารแล้วเขาต้องการเซ็นเอกสารต่อเขาจะเซ็นต่อไม่ได้ ครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นเอกสารอย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านที่เราจะต้องส่งเอกสารแนบอย่างเช่น ขอทุนวิจัยแล้วก็ให้ส่งเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับก็ควรที่จะล็อกไว้ด้วยนะ เพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีการไป ไปลบข้อความหรือ ตัวอักษรเนี่ยที่เรามีการพิมพ์กำกับไว้เนี่ยนะครับออกจากตัวเอกสารนะครับ แต่ว่าในส่วนของรูปลายเซ็นเนี่ยมันลบไม่ได้นะครับ แต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆนะครับมันสามารถที่จะปรับแก้ไขได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าให้ มั่นใจว่าเอกสารนั้นเนี่ยจะไม่มีการปรับแก้ไขภายหลังเนี่ยก็เลือกล็อกไว้นะครับ เฉพาะเอกสารสำคัญแล้วก็เป็นเอกสารส่วนตัวเท่านั้นนะครับต่อไปนะครับ ตอนนี้เราติ๊กออกนะนะครับโดย default มันไม่ได้ตั้งค่าอะไรก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการสร้างนะครับ ให้เราไปที่เมนูที่ชื่อว่า Create ครับ กดคลิกได้เลยนะครับ พอเรา create เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีให้เราเลือกสร้างลายเซ็นสามแบบ แบบแรกก็คือ text ก็คือข้อความนะครับโดย default เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ include ในส่วนของตัว text เพิ่มเติมได้อย่างเช่น name date logo label นะครับ ทีนี้ส่วนที่เราจะไม่ใช้งานเนี่ยนะครับ ที่เป็น include มาโดย default เนี่ยเราคลิกออกให้หมดเลยนะ เพราะว่ารูปลายเซ็นโดยส่วนใหญ่เนาะก็จะ เหมือนให้ให้นึกถึงภาพเวลาตอนที่เราเซ็นเอกสารที่กระดาษ นะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้กำกับอะไรเพิ่มเติมที่รูปลายเซ็นเนาะนะครับ แล้วก็ติ๊กออกเลย name เราไม่ใช้ date นะครับ บางท่านอยากจะกำกับวันไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถ กำหนดไว้ก็ได้นะเผื่อเอกสารนั้นเนี่ยเวลาตอนที่เราพิมพ์เอาออกไปครับมันจะได้มีทั้งลายเซ็นแล้วก็มีทั้งวันที่กำกับ นะครับ ก็สามารถทำก็สามารถแนบไปได้นะครับนี้ถ้าอย่างโดย default เนี่ยเลขมันเป็นตัวเลขไทยเนาะเราก็มาเลือกปรับเป็นเลขอาราบิกครับ ตรงนี้นะครับตรง digit format นะครับ เดิมมันเป็น default เป็นเป็นเลขไทยนะเราก็เลือกเป็นเลขอาราบิกนะครับก็เลือก ตัว list menu เนาะแล้วก็เลือกเป็น format ที่เป็นเลขอาราบิกแบบนี้นะครับ ตัวเลขก็จะปรับเป็นเลขอาราบิกแล้วนะครับอ่ะทีนี้ ต่อไปนะในในส่วนของ date เนี่ยเราเราไม่เอานะเราติ๊กออกนะครับโลโก้เราก็ไม่เอาเราก็ติ๊กออกนะครับ label เราก็ไม่เอานะครับเราติ๊กออกเลยนะครับ ต่อไปให้มาเลือกลองดูตัวอย่างอย่างเช่น draw นะครับ draw ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างลายเซ็นเองนะครับที่ ตัว Acrobat เลยนะครับจะสังเกตเนาะเวลาตอนที่เราเซ็นลายเซ็นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราเซ็นโดยใช้ปากกาเนาะแต่ถ้าเกิดบางเครื่องบางท่านมีตัว stylus มีปากกานะครับแล้วก็หน้าจอรองรับในเรื่องของการเซ็นนะครับ ก็จะใช้ในส่วนฟังก์ชันนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเซ็นลายเซ็นแล้วก็นำไปใช้ได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับตัว image นะครับ ในวันนี้เราจะเลือกเป็น image นะครับ เราเตรียมรูปไว้นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ กดคลิกที่ รูป image นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ปุ่ม browse นะครับ เลือกที่ปุ่ม browse นะครับ พอเลือกที่ปุ่ม browse เสร็จแล้ว เนื่องจากว่าเราเรา สร้างตัวลายเซ็นดิจิตอลไว้แล้วเนาะนะครับ ก็ให้ท่านไปที่ root folder นะครับ ที่เราเซฟไว้นะ เราอาจจะเก็บไว้ที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะนะครับ แล้วก็ไปดู ตัวไฟล์เอกสารลายเซ็นนะครับ ที่เป็นรูปภาพที่เราเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ ผมผมเลือกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ดูใหม่นะผมก็ไป browse ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเอา รูปลายเซ็น ครับเอามาให้ import เข้ามาในในส่วนของตัวโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันที่เป็นตัว ดี ซี นะครับ หรือว่าเวอร์ชันลิขสิทธิ์ นะครับ ที่ edit ได้นะครับ ในส่วนนั้นนะ มันสามารถที่จะ browse เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ได้ด้วยนะนะครับ ถ้ารูปภาพส่วนใหญ่ถ้าเกิดให้มันเป็นรูปที่โปร่งใสเนี่ย ก็จะเป็นนามสกุล .png ก็สามารถใส่ ไฟล์นั้นได้นะครับ หรือจะเป็น JPEG ก็ได้ แต่ว่าเวลาตอนที่เอารูปลายเซ็นไปทับบนข้อความมันก็จะมองไม่ทะลุ background รูปลายเซ็นนะครับ ก็อาจจะต้องเลือกชนิดไฟล์ให้เหมาะสมนะ แต่ในที่นี้ผมแนะนำว่าเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ตามสิ่งที่เราแนะนำนะจะได้ง่ายครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะทำการเซฟเนี่ยนะครับ ให้ท่านตั้งชื่อ preset name นะครับ ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าถ้าใครเผลอไปตั้งภาษาไทยแล้วมัน มันมันเอ่อไม่ไม่ support นะครับ เดี๋ยวทำตามผมใหม่ก็ได้นะครับ ก็ถ้า restart ตัวโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ก็เข้าไปที่ Tool นะครับ อย่างแรกคือเปิดเอกสารที่เป็นการใช้ลายเซ็นดิจิตอลที่สร้าง ก็คือเอกสาร blank ว่างๆนั่นนะครับ หรือถ้าใครไม่ได้สร้าง step นั้นเนี่ยนะครับ จะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ที่อยู่ในเครื่องมาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Tool นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Certificate นะครับ ตัวนี้ เช่นกด Digital Design ก็ลาก ลายเซ็นครับเมื่อกี้ค้าง step นี้เนาะ ตรงนี้ผมก็พิมพ์คำว่าลายเซ็นนะครับ ตรงนี้ผมก็พิมพ์คำว่า Digital Signature ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ก็ในส่วนของตัว include เนี่ยเราไม่ได้ติ๊กอะไรเลยนะครับ format ก็จริงๆไม่ ถ้าโดย default มันจะเป็นเลขไทยก็ไม่ต้องไปปรับอะไรก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ include ในส่วนของตัว label อะไรลงมานะครับสิ่งสำคัญก็คือตั้ง preset name นะครับนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีตัวลายเซ็นนะครับ ที่เราเลือกนะครับ ทำการสร้างนะครับ ขึ้นมาปรากฏไว้ตามตัวอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลองดูนะในส่วนของ Lock Document เนี่ยเราไม่ได้ติ๊กนะ ให้เรากด sign ได้เลยนะครับ กด sign หลังจากที่เรากด sign แล้วเนี่ยนะครับ ตัวโปรแกรมจะทำการ เด้งขึ้นมาให้เราทำการเซฟนะครับ ก็จะทำการเซฟ ใหม่ นะครับ ให้เราเลือกตั้งชื่อไฟล์นะครับ เพิ่มเติมเนาะก็คือขีดหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ ก็คือผมจะไม่เซฟทับไฟล์ชื่อเดิมนะ เดี๋ยวจะลองสร้างชื่อใหม่เลยนะครับ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ พอเราเซฟเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมี pop up window ขึ้นมานะครับ แบบนี้ก็คือหน้าเอกสารที่มีการลงลายเซ็นดิจิตอลนะครับ ก็จะขึ้นตัว Windows Security ครับ ให้เรากด allow ได้เลยนะ กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็จะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนในเรื่องของการ สร้าง แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว ลายเซ็นดิจิตอลนะครับอันนี้พอมาถึงขั้นตอนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก่อนอื่น พอเราใช้งานในส่วนของ Digital Signature แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ยังยังไม่มีใครมีตัว panel ด้านบนเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับ ปิดตัว Acrobat ไปก่อนครับ ปิดหน้าจอนี้ไปก่อนเพื่อให้มันทำการ restart ในส่วนของตัว Certificate เนาะไอตัว Digital Signature ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็เปิดเอกสารที่เราเซฟไว้เมื่อกี้เนี่ยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราเปิดแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น panel ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะ restart แล้วก็จะมีในส่วนของ signature panel ขึ้นมานะครับ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการตรวจเช็คลายเซ็นให้ทุกท่านทราบนะ อย่างแรกนะครับที่เราจะสามารถตรวจเช็คได้ก็คือคลิกที่ด้านบนนะครับ signature panel กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดในส่วนของลายเซ็นที่เรา เซ็นลงไปเนี่ยปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ลองสังเกตดูเนาะนะครับในส่วนของสัญลักษณ์เนี่ยมันจะขึ้นเป็น warning นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ trusted cert นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรายัง เป็นการใช้ในส่วนของตัว ตัว Digital ไอ ดี นะครับผูกกับตัวลายเซ็นนะครับแต่ว่าเราจะต้อง ยืนยันว่าลายเซ็นเนี้ยมันมันถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ขั้นตอนนะเดี๋ยวทุกท่านดับเบิลคลิกที่ตัวรูปลายเซ็นนะครับ จะสังเกตนะในส่วนของลายเซ็นเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า signature validate เอ่อ เอ่อ validity นะครับ is unknown ก็คือมันยังไม่รู้จักเนาะในส่วนของตัวลายเซ็นนี้นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับกดคลิกรายละเอียดนะเข้าไปที่ signature property นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยจะสังเกตเนาะในรายละเอียดที่จะปรากฏเนาะก็คือจะบอกว่าลายเซ็นเนี้ยนะครับ จะลง ลายเซ็นเนี่ยนะครับได้ทำการเซ็นลายเซ็นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที ครับ ก็ตามเวลาในประเทศไทยนะนะครับเดี๋ยวให้เรามาดูรายละเอียดในส่วนของ Show Signer Certificate นะครับตรงนี้เพิ่มเติม กดคลิกได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้ พอกดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดเนาะว่า cert นี้นะครับออกโดย Thai University Consortium Certificate Authority นะครับแล้วก็ Naresuan University เนี่ยนะครับก็อยู่ภายใต้ พี ยู ซี นะนะครับแล้วก็เป็นผู้ออกตัว ลายเซ็นให้กับ ชื่อชื่อผมเนาะนะครับตามด้วย ผูกด้วย Account Email ของเรานะครับทีนี้ขั้นตอนสำคัญต่อไปนะ ค้างหน้าจอนี้ไว้ก่อนนะครับ